พบกับช่องการมี Channel กันอีกแล้วนะคะ คือลืมว่าต้องพูดชื่อช่องก่อน <laughs> ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมากินข้าวกันทุกคนคือชีวิตเหมือนไม่มีอะไรทำมากเลย <laughs> เลยต้องมานั่งไลฟ์สดกินข้าว นี่นะคะทุกคนวันนี้นะคะ กินยำลูกชิ้นปลานะคะ ใส่มาม่าไม่มีผักค่ะ เนื่องจากว่าผักมันเหี่ยว แล้วนี่จ้าน้ององุ่นน้อยนะคะทุกคนดูดีเมนูแบบว่า สุขภาพสุขภาพค่ะ ค่ะแล้วก็อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้ดัดฟันอยู่นะคะ เราก็คือกินลำบากมาก คือใครเป็นบ้างคะ คือตอนนี้ดัดเข้าเดือนที่4แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามันลำบากมากอยู่ค่ะ อยากให้แบบว่ามันหายไปเร็วๆมากเลยอะเมื่อไหร่จะแบบจะเอาออกอะคือเชื่อแล้วนะคะ ว่าคนในอย่าออกคนนอกอย่าเข้า คือใครที่ไม่อยากดัดก็ยังอยากดัดไงตอนนั้นก็คือแบบดิฉันก็คืออยากดัดใจจะขาดจ้าแต่เอาจริงๆคือมันดัดแล้วมันไม่ไหวเลยจ้าทุกคน <laughs> ไม่รอช้านะคะ วันนี้เรามากินยำลูกชิ้น น้ำเขานี่ซีด ซีดมาก ซีดขึ้นนี่เลยนะคะ ขากรรไกร <laughs> ค่ะทุกคนกินองุ่นก่อน เอาจริงๆคือลืมว่าจะต้มไข่ต้มกินแต่ว่า เริ่มขี้เกียจละ องุ่นก็เปรี้ยวอีก นี่อันนี้นะคะ ลูกชิ้นปลา เอ้ยใช่ไหม หรืออะไรวะ เต้าหู้ปลา <laughs> อันนี้นะคะ เป็นร้านแถวที่ทำงานการนะคะ อร่อยดี มื้อเย็นทุกคนกินอะไรกันคะ ฟิน อร่อย รสชาติก็คือใช้ได้เลยนะคะ เผ็ดกำลังดี ทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้นะคะก็คือแบบ พรุ่งนี้วันศุกร์แล้ว <laughs> แล้วเราก็จะได้หยุดแล้วจ้า แต่ตอนนี้ก็คือเด็กๆปิดเทอมหมดแล้วใช่ไหม เพราะว่าเดี๋ยวนี้การคือเห็นว่าเด็กๆไม่ใส่ชุดนักเรียนกันแล้ว น่าจะปิดเทอมกันแล้วปะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนดู0คนนะคะ หลังจากที่ไลฟ์มา5นาที <laughs> อร่อย พรุ่งนี้นะคะก็คือเป็นวันศุกร์แล้วจ้า แต่เวลาแห่งวันศุกร์มันก็คือ มักจะผ่านไปเร็วเสมอ <laughs> มาจ้าทุกคนมากินยำลูกชิ้นกันดีกว่า ยำลูกชิ้นไร้ผัก <laughs> เจ้านี้ก็คืออร่อยมาก ดูดิ ลูกชิ้นเขาคือไม่เหม็นคาวแล้วมันก็แบบสดมาก กินแล้วฟินสุดๆ ทักทายกันได้นะคะทุกคน คือเหงามาก <laughs> มื้อเย็นนี่เขากินอะไรกันคะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็อะไร ผัดกะเพราหมูสับ ส้มตำ ยำวุ้นเส้น ยำมาม่า แต่เรานะคะกินยำลูกชิ้น นี่ เรากินกับองุ่น นี่เลย หาเข้าปากปุ๊บ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวจังวะ <laughs> ร้านไหนวะเนี่ย เปรี้ยวจริง คือองุ่นแบบเปรี้ยวเกินน้ำยำเลยอะ เอาจริงนะ คือแบบว่า จะให้แบบวันหนึ่งเราแบบไม่กินเผ็ดเลยได้ไหม เอาจริงมันก็ไม่ได้นะ สำหรับการนะ การคิดว่าการไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ มันแบบ วันหนึ่งอย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบว่ามื้อหนึ่งที่ว่า เราต้องกินเผ็ดบ้างวะ เคยแบบว่า กินแบบว่าต้มจืดข้าวต้ม ต้มจืดข้าวต้มแบบสามมื้อก็รู้สึกว่าแบบ เอยเหมือนร่างกายแบบไม่มีแรง <laughs> เป็นกันไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกันหรือเปล่า จริงๆ อันนี้ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนที่การต้มลูกชิ้นกับต้มมาม่า น้ำต้มลูกชิ้นมันแบบลงไปเยอะมากเลยอะ <laughs> มันก็เลยเหมือนกินน้ำต้ม <laughs> ผ่านไป10 นาทีแล้วนะคะ คือช่องก็เงียบเหงามาก <laughs> ทุกคนคือช่วงนี้ทุกคนดูอะไรกันอยู่คะแบบว่า ในแบบ รายการหรืออะไรเงี้ย ทุกคนติดตามแบบว่า ดูอะไรอยู่อะไรเงี้ยแบบมีความรู้สึกว่าแบบบางทีมันก็หมด passion เนาะแบบว่าทำงานมากลับมาอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่รู้แบบว่า จะดูอะไรดีนะคะ แบบว่าแต่การก็คือแบบปกติก็คือตกเย็นมาคือเปิดช่อง 29 ป่ะ29โมโน ก็คือแบบว่าหนังบางวันก็สนุกบ้างบางวันก็ไม่สนุกอะไรเงี้ย มันก็ปะปนกันไปเนาะทุกคน แต่เห็นได้ข่าวว่าตอนนั้นอะช่องโมโนอะเขาเอาอะไรมาฉายนะ เดี๋ยวนะ นึกก่อนโซนิกเหรอ เหมือนเขาพูดประมาณว่า ก็เลยแบบว่า ลองไปดูในแบบว่า ใน TikTok ดูอย่างเงี้ยทุกคน คือเห็นแบบว่า คือเห็นแบบช่องโมโนปะเออ เขาบอกว่าอะไรนะ อะไรวะ <laughs> เหมือนชนโซนิกอะเขาจะมีภาคใหม่มาฉายอะเขาว่าน่าดูอยู่นะ เอาจริง กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วอะ เริ่มเผ็ดแล้วอะ เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ กานต์ขอปิดไลฟ์แค่นี้นะคะทุกคน ถ้าใครดูไลฟ์กานต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามกานต์ไว้นะคะ เยอะๆเลยนะทุกคน ให้กำลังใจกานต์ด้วยนะ ทั้งๆที่ช่องมันอาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มาเจอกันได้นะคะทุกคน